รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพุทธปัญญาภิรมย์ วาไรตี้ธรรมะยามเช้าที่ยังคงมีสาระธรรมหลากหลายมามอบให้เช่นเคย
ในวันนี้เป็นอีกวันที่พิเศษมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะเราจะได้มีโอกาสฟังธรรมบรรยายจากท่านเจ้าคุณ พระวชิรญาณวิสิทธิ์วิ ประธานสงฆ์วัดพุทธวนาราม จังหวัดมหาสารคามค่ะ
หรืออีกชื่อที่หลายๆท่านน่าจะรู้จักคือ พระอาจารย์สุริยัน ว่าแต่ท่านมีสาระธรรมเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
วันนี้ท่านเจ้าคุณพระสุริยันจะมาเทศนาให้เราท่านได้สดับในหัวข้อ สุดยอดหลักธรรม แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้ว เป็นหนึ่งว่าเราไปติดตามกันเลยดีกว่านะคะ ในช่วงนี้ ช่วงธรรมาภิรมย์
หลวงพ่อเขาไม่มีธรรมะอะไรนะมา เบิ่งพวกเข้านั่งสมาธิซื่อๆหลวงพ่อไม่ได้ให้ศีลแต่ให้เราให้ตัวเอง เพราะศีลบ่ได้อยู่นำพระศีลบ่ได้อยู่กับหลวงพ่อ อ่าศีลอยู่กับตัวพวกเรา อ่าแต่ถ้าเรา รักษาศีล ศีลก็ต้องรักษาเรา อ่าแต่ถ้าเราไม่รักษาศีลศีลก็บ่รักษาเฮาเด้คันศีลบ่ฮักเฮาแล้วก็เฮ็ดหยังก็ มีแต่ความหายนะอ่า เออแต่เรารักษาศีลศีลรักษาเราเราทำอะไรก็สำเร็จเออ ไปอยู่ที่ไหนก็มีความสุขจะเดินจะนั่งจะนอนก็มีความสุขเนี่ยหลวงพ่อถึงเน้นอยู่เสมอพูดอยู่เสมอเนี่ย บางคน เออไปหาศีลเนี่ยไปหาแต่อยู่นำวัด บางครั้งนี่พวกไปวัดยังตกอเวจีเยอะกว่าพวกนั่งอยู่บ้านนะหลวงพ่อว่าเออมันไปนำหาแต่ศีลเออแต่ไปนำหาแต่บุญแต่หังว่าเฮ็ดบุญ เออไปนำหาแต่ศีลแต่ไม่รักษาศีลมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เออเพราะฉะนั้น การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพวกเราทั้งนั้น เออไม่ได้อยู่กับธรรมชาติไม่อยู่กับดินฟ้าอากาศ เออบ่ได้อยู่กับบุคคลใดคนหนึ่งการนั่งสมาธินี่คือการเราฝึกจิตใจ ให้ละความโลภความโกรธความหลงเด้เออ นั่งไปว่างเปล่าซื่อๆตื่นขึ้นมาก็ไปด่าผู้นั้นผู้นี้ก็ผิดอีกคือเขาอืมเพราะฉะนั้นเราต้องระงับที่เหตุพวกเราระงับที่เหตุที่ใจพวกเขาทั้งหลาย เออนี่แหละถือว่าพวกเรานี่ยังไม่เข้าใจอยู่หลายเรื่องนะ หลวงพ่อเห็นนั่งเห็นแต่ละวันไม่ใช่นั่งเห็นหรอก เออ ไปกราบหลวงพ่อร้อยคนนี่ถามร้อยเรื่องนะ ไปกราบพันคนนี่ถามพันเรื่อง บ่มีเรื่องซ้ำกันจักเที่ย เสียยังเสียไปเถอะ เออเฮาเสียแล้วมันสำบายใจ แต่บ่แม่นเสียแล้วงมงาย เออไม่ใช่เชื่อไปแล้ว เออจะไปดูดวง ห้าพัน มันก็เหลือเกินอยู่นะเออ เออหมอดูนี่ถ้าหลวงพ่อเป็นหมอดูนี่หลวงพ่อต้องดูให้ฟรีนะ เออเพราะหลวงพ่ออยากช่วยให้สัตว์โลกให้เขาพ้นพ้นทุกข์เออแต่หลวงพ่อมันมองไม่เห็นอะไรหลวงพ่อเลยไม่กล้าดูดวง แต่ดวงตัวเองหลวงพ่อยังไม่กล้าดูเลยเออเพราะหัวใจว่าเขาจะคิดอย่างอ่ะนั่นน่ะ นั่นแหละเพราะฉะนั้น สิ่งอะไรมันทำให้คนมีความสุขทำไปเถอะแต่ พวกเขานี่อย่าไปงมงาย เพราะมันทุกข์แล้วก็ยังดิ้นรนเข้าไปหาสิ่งที่มันทุกข์เพิ่มอีก เออ ทุกข์เพราะอะไร เราต้องไปหาต้นเหตุที่เราเป็นทุกข์เพราะเป็นทุกข์แล้วสิไปเสริมดวงไปแต่งแก้เสียเคราะห์นั่นแห่งทุกข์ตื้ม เนี่ยทุกข์แล้วนั่นเออยิ่งไปแต่งแก้เสียเคราะห์ยิ่งไปทำโน่นทำนี่นั่นแห่งทุกข์ตื้มอ่ะนะเออเราต้องแก้อยู่ที่ตัวเราเองทั้งนั้น ไม่มีใครหรอกช่วยเราได้ เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีจริงไหมมันมี เออแต่มันช่วยเราได้นิดเดียว ในชั่วขณะ เออสิไปซอยให้เฮาเนี่ยพ้นทีเดียวเลยมันเป็นไปไม่ได้ เออแต่พวกเรานี่ต้องช่วยตัวเองมากกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออไม่ต้องไปอ้อนวอนอะไรให้มันเยอะเราต้องอ้อนวอนตัวเองเออเพราะเรารู้ดีกว่าทุกคน เออมื้อนี้เฮาสิกินหยังเฮาก็เป็นผู้ฮู้ หมอดูเขาบ่ฮู้นำเฮาเด้ว่าเฮาอยากหยังมื้อนี้นะ เออเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อใจตัวเอง เออกับสิ่งที่เรากระทำ หลวงพ่อถึงบอกว่าให้เฮาคิดดีทำดี ปฏิบัติดี เราจะได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ เออถ้าเฮาปฏิบัติบ่ดีทำบ่ดี เราก็จะไม่เจอสิ่งที่ดีๆเนี่ย เนี่ยเหมือนหลวงพ่อบอกกันถ้าเรารับศีลไปแล้ว เราไม่รักษาศีลแต่ว่าภาษาอีสานบ้านเฮานี่ฉันบ่รักษาศีลศีลก็บ่รักษาเฮามันก็บ่มีประโยชน์นะ เออเฮ็ดหยังก็มีแต่ความหายนะ แต่ถ้าเฮามีศีลแล้วเราไม่จำเป็นจะไปอ้อนวอนอะไรให้มันมาก เออ อ้อนวอนเจ้าของนี่พ่อเออเบิ่งใจเจ้าของ แต่ทุกมื้อนี้คนบ่ได้ตำหนิตัวเอง แต่ไปตำหนิสิ่งอื่น ในเมื่อตำหนิสิ่งอื่นเฮาก็ต้องเดินทางผิด ทุกข์อยู่เท่าใด เออถ้าไปหาหมอดูเขาว่าหาพันต้องไปเสียให้เขาเด้เพราะว่าเจ้าของจะพ้นทุกข์ แต่เจ้าของบ่ไปเบิ่งทุกข์เรื่องมันเกิดจากหยังบาดเนี่ย มา นั่นแหละเพราะฉะนั้น หมอดูถามว่าดีบ่ หลวงพ่อก็ว่าดีแต่ว่าฉันดูให้ฟรีนี่มันแฮ่งดีครับ แต่ว่าเราไปอยู่กับเสียเงินนี่ติหมอมันบ่ดีนะ เออเนี่ยคือคือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อถึงไม่อยากให้เราไปงมงายอะไรมาก เออให้รักษาเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าคือศีล เออที่เราติดคุกติดละติดตารางทุกวันนี้นี่ไม่ได้ไปผิดข้อที่หกที่เจ็ดอะไรนะ อยู่ในจำนวนห้าข้อแค่นั้นนะคุณแม่ เออลองลองไล่ดูเลย เออบ่แม่นว่าไปทาแป้งแล้วสิไปติดคุกบ่แม่นไปกินข้าวแลงแล้วสิติดคุกบ่แม่นไปฟ้อนไปรำแล้วติดคุกบ่แม่น มันเป็นกฎตายตัวไม่ว่าศาสนาใดเออพระพุทธเจ้าท่านก็ประกาศไปชัดเจนแล้วเออเรื่องศีล เออว่าให้รักษา ถ้าเฮารักษาซอยกันอยู่ในครอบครัวเฮาก็มีความสุขบ่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้ารักษาในหมู่บ้านนั้นถ้ามีศีลเบิดทุกผู้ทุกคนในหมู่บ้านนั้นก็มีความสุขเออถ้าในอำเภอนั้นรักษาศีลห้านำกันเบิดในอำเภอนั้นก็มีความสุขถ้าในจังหวัดนั้นรักษาซอยกันเบิดจังหวัดจังหวัดนั้นก็มีความสุข บ่จำเป็นดอกสิไปเพิ่งทหารตำรวจ เออเพราะว่ามันมีความสุขแล้วเออนี่แหละแต่เฮาบ่ทำเพราะในเมื่อบ่ทำแล้วคนบ่รู้จักสิ่งที่พ้นทุกข์หลุดออกไปเราก็เชื่อไปต่างๆนานา ในเมื่อเชื่อไปต่างๆนานาแล้ว คนที่เราไม่มีจุดยืนก็คือพวกเฮา ห่างคนนี่หาข้าวสิกินก็บ่มีแต่หมอหมอดูทักท้วงว่า วันนี้ดวงจะดีนะเธอไปแต่งแก้กับฉันเนี่ย ขายข้าวถึงเหล้าไปก็มีไปแต่งแก้นะอืมอยากรวย แต่บางคนคิดเอาง่ายๆเนี่ยจะไปสะเดาะเคราะห์แต่งแก้ให้เป็นเศรษฐีวันเดียวเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้หรอกเออ อัศจรรย์ไปก็นั่นอีกบัดนี้ หลวงพ่อไปเห็นน่ะหลวงพ่อไปเห็นน่ะ หลวงพ่อนี่ยังคิดนั่งคิดแล้วคิดอีกแต่ยังไม่กล้าพูดอะไร หลวงพ่อเห็นคนตาดีไปดูดวงกับคนตาบอด มันสิฮู้ได้จังไดสีแดงสีขาวเลยว่าจังซี่ แล้วคนที่ไปดูเนี่ยมีแต่คนตาดีด้วยนะ เออคือนั่งอยู่นี่อาจจะมีก็ได้อาจจะเคยไปก็ได้เนี่ย เออหลวงพ่อก็ไปยืนเบิ่งนำเขา เออ หมอดูตาบอดก็ว่าให้ทำไปอย่างโน้นอย่างนี้นะ เออหลวงพ่อก็คัดค้านในใจก็ลองหยิบเบิ่งกันนะให้เราเบิ่งให้เนี่ยอันนี้มันสีไหนกันแน่วะถ้าเราตอบถูกก็สิเสียอยู่วะนะ เนี่ยเนี่ยโลกทุกวันนี้เนี่ยมัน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 คือมันไปงมงายแล้วบัดนี้มันถือว่างมงายแล้วนะแต่ถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้าอะไรจะเกิดถือว่าเราใช้กรรมให้มันบวชมันก็มัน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 ก็จบไปเออสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเฮาถือว่าเฮามีกรรมซะเออแต่ถ้าเฮาบ่รู้จักว่าเฮาใส่กรรมนี่เราจะลำบากเฮาสิดิ้นรนไปดิ้นรนไปไสแฮ่งลำบากไปเท่านั้นเนี่ย กว่าคนทุกคนสิมาเป็นเศรษฐีได้ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้ เออกลัวหลวงพ่อสิบวชได้เป็นเจ้าคุณนี่หลวงพ่อก็บวชแต่อายุสิบหก สิบเจ็ดปีว่ะเออ จนมาได้ขนาดนี้ สมัยนักมวยนี่ตีราคาตัวสามบาทจนมาตีลงพิธีราชดำเนินผลได้ว่าสิเออจังได้มาเป็นวัดป่าวังน้ำเย็นเออมันต้องสู้ทุกอย่างมันต้องอดทนเบิดทุกอย่าง เนี่ยนี่แหละ มันเลยมีโรคพวกนี้เกิดมา เอออย่างนี้เยอะแยะอย่างโน้นอย่างนี้ร่างทรงหมอธรรมหมอผีหมอดูเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากพวกเราทั้งนั้น เออถ้าว่ามีผู้ไปดูแล้วมันก็บ่เกิดขึ้นแหละ เออแต่ถ้ามีคนเสียมันก็ย่อมมีผู้ไปดูมันก็ตามตามกันไปนะ เออบัดนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเราให้ดีแล้ว แต่เราทำไมถึงไม่ปฏิบัติล่ะแค่รักษาศีล เนี่ยก็พอรักษาลองเบิ่ง เออมันมันมันสิเป็นเรื่องไหนสั่น เออ เฮ้ยคุณแม่ เออ คันทุกคนนี่ช่วยกันรักษาศีลนี่โอ้มัน ในซีพีนี่คงไม่ได้มีพระมาเทศน์บ่อยนะเออรักษาซอยกันทำซอยกันเออพระเป็นผู้แนะนำให้แค่นั้นเนี่ย นี่แหละเพราะฉะนั้น ให้เฮาตัดวัฏสงสารคือความเสีย เชื่อน่ะเชื่อได้แต่เฮาอย่าไปงมงายเออเชื่อไว้แล้วก็ให้ไปรับพิจารณา เออว่ามันถูกหรือมันผิด เออหลวงพ่อนั่งอยู่วัดนี่หลวงพ่อดู แต่ละวันนี่ ถามปัญหาหลายเรื่อง บางมื้อ ผู้สาวกับผู้บ่าวจูงกันมาวัด อยากมาหาฤกษ์แต่งงาน ขอวันดีเนี่ย มีบ่ล่ะหลวงพ่อวันดี โอ้ยสำหรับตัวหลวงพ่อหลวงพ่อว่ามันไม่มีหรอกว่ะ เออถ้าพร้อมวันไหนก็แต่งวันนั้น ถ้ามีวันดีแล้วหลวงพ่อเห็นเนี่ยพราหมณ์หลวงไปดูดวงให้ผู้นั้นวันดีเนี่ยแต่งงานกันไม่ถึงสามวันก็หย่าร้างกันแย่ว่ะ เออมันขึ้นมันมันมันขึ้นอยู่กับพวกเราเออ ห้างคนบัดนี้แต่งงานแล้วไม่ได้ลูกก็ไปเดือดร้อนหลวงพ่ออยู่วัด เออเฮ็ดจังไดจังสิได้ลูกบัดนี้ เอาสิถามจังไดหลวงพ่อก็บ่เคยแต่งงานจักเที่ยว่ะ เออ พวกเจ้าต้องพิจารณาตัวเองว่ะเออทางสั่งก็ไปหาหมอว่ะเออก็แนะนำให้ซ้ำนั้นแต่ปานนั้นก็ยังบ่อยากเสียอยู่เด้คนเออ คนนี่บางครั้งนี่ก็ชอบโกหกนะ เราพูดหลักความเป็นจริงนี่ไม่ค่อยทำด้วยนะ เออ อันหลวงพ่อถือกระดาษเนี่ยนะเอาเดี๋ยวไปซื้อมันก็ได้เลขตัวนี้เร็วอัศจรรย์เด้อันหลวงพ่อเขียนมาเอานี่พุทโธเนี่ยไปภาวนาเนี่ยนี่บ่มีทาง สิเฮ็ดนำ บ่มีทางเลย เออ เอาไปไว้วางไว้ซื่อๆแต่ลองเขียนเลขให้เบิ่งแม่นี่ เนี่ยเขียนเลขปึ๊บไปโลดเนี่ย ในลอตเตอรี่เนี่ยขายโลด อืมนั่นนั่นแหละคนมันมันมันเชื่อง่ายแบบนั้นนี่ถ้าเราเป็นบุคคลเชื่อง่ายแบบนั้นพวกเฮาก็ยังสิเป็น เออถือคน ต้มคนตั๋วอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าพวกเราเป็นคนมั่น เออเป็นคนมั่นใจแล้วคิดว่าสิ่งที่เราทำมันทำดีแล้วเออ เฮาสิ เป็นคนที่บ่คอยถือต้มถือตั๋วเออเพราะฉะนั้นเออพระพุทธเจ้าเพิ่นถึงบอกว่าเออที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าบ่มีเฮาก็เว้าไปแล้วนี่พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เออที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่ง เออที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งของ ข้าพเจ้าเนี่ยให้เฮายึดหลักสามอย่างนี่ เป็นหลักเป็นเกณฑ์ไว้โลดแต่ทุกมื้อนี้หลวงพ่อเห็นแต่ละอย่างนี่ธรรมะก็โอ้แตกออกไปหลายชนิดเลย จักสิเอาอันใดกันเนี่ย คนฟังมันก็เลยสับสน หลวงพ่อเลยถึงบอกบอกว่าเราอย่าไปสับสนให้เฮาเบิ่งโตเฮาเองเออเอาหลักเป็นเกณฑ์คือให้เฮามีศีลห้าทานศีลภาวนาเถอะเออรักษาให้มั่นคงพอเฮาอย่าเป็นมงคลตื่นข่าวแต่ทุกวันนี้เราตื่นข่าวนะเออเขาว่าหลวงปู่นั้นหลวงปู่นี่ดีอย่างนี้โหไปแบบบอกว่ามีหม่องจอดรถเพิ่นบัดนี้เออนั่น คนคนเรามันก็แปลกอยู่นะอืม นี่เพราะฉะนั้น หลวงพ่อถึงบอกว่าให้เรามีความมั่นคงในตัวเอง ถ้าเฮาคิดในตัวเองได้มั่นคงในตัวเองได้ไม่มีอะไรจะมาทำร้ายเราได้ เออหลวงพ่อบวชมานี่สู้มาทุกอย่างเห็นทุกอย่าง อืม เฮ็ดไปทุกอย่าง นี่แหละถึงบอกพวกเฮาเป็นชาวพุทธให้เฮา รักษาคือรักษาศีลเออรักษาใจ เออให้ไปดูศาสนาอื่นเขาเขาถืออย่างเดียวนะ เอออิสลามเขาเนี่ยเห็นไหมเขาถืออย่างเดียวเลยนะ หลวงพ่อไปดูแล้วอิสลามไม่ค่อยติดคุกเลยนะ เออเพราะเขาถืออย่างเดียว แต่บ้านเฮานี่จะถืออย่างแน่แบบนี้ พระก็ถือเทพก็ถือ เบิดแนวถือก็ไหว้กกไม้กกไหลไปอีกบาดนี้จุดธูปจุดเทียนขอไปทุกสิ่งทุกอย่าง เออมัน ถ้ามันง่ายขนาดนั้นน่ะหลวงพ่อพูดอยู่เสมองัวควายไม่กินแต่น้ำกินแต่หญ้าอยู่น้ำทงนี่บรรลุธรรมเบิดกุโตแล้วถ้ามันง่ายเออแต่มันก็ยังเป็นสัตว์เดรัจฉานเหมือนเดิม เนี่ย เพราะฉะนั้นให้เฮาเชื่อในหลักความเป็นจริงคือ พระพุทธเจ้า อันอื่นนี่อย่าไปหวัง แค่เป็นกุศโลบายเฮ็ดให้เฮา อาจสิสบายใจได้มื้อนึงก็ได้เออคันไปดูดวงนี่ให้เขาทวงว่าดีอาจสบายใจไปมื้อนึงแต่มื้อที่สองมันก็เกิดทุกข์คือเก่า แต่ถ้าเฮารักษาศีลไปเรื่อยๆบ่ทุศีลบ่ทำผิด สักมื้อนึงเฮาก็ต้องเจอ แสงสว่างขึ้นได้ เนี่ยเพราะฉะนั้นให้เฮา พาพยายามพากันรักษาศีลให้มีความมั่นคง ศีลก็จังสิรักษาเฮา ให้เฮามีความสุขความเจริญได้ มีอะไรถามไหมเนี่ย
อาจารย์ทำไมทุกวันนี้สายมูมันเยอะอะอาจารย์
มันเยอะก็เพราะคนมันเชื่อเยอะมันก็เลยไปเยอะเนี่ยคือหลวงพ่อยกตัวอย่างให้ฟังแล้วเมื่อกี้นี่เออตราบใดถ้าคนอยากรวยไม่ถูกทางแล้วมันก็ไปเชื่อเรื่องพวกนั้นเกิดขึ้นมันก็มีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นมา เออ ถ้าขนาดซุ่มเห็ดสายมู่ก็ยังถูกอยู่เลย เออใช่ไหมล่ะ
ก็อยากรวยอะอาจารย์
โอ้ยอยากรวยถ้ามันไปทำมันจะรวยได้หรือ
<laughs>
เออนอนอยู่เฉยๆแล้วแขนพระองค์ละล้านมันก็ยังไม่รวยนะ เออทำบ่หาทำบ่ทำใช่ไหมล่ะ เออมันไม่มีหรอกเออจะเอาของดีของขลังเนี่ยเออมานอนอยู่เฉยๆแล้วจะให้เป็นเศรษฐีมันเป็นไปไม่ได้ เอออาจจะเอาของดีของขลังนี่มาเป็นกำลังใจให้เราช่วยทำมาหากิน มันอาจจะเป็นไปได้เออ ว่ามันว่ามีคาถาเงินล้านแล้วนอนสวดคาถาแล้วบ่เฮ็ดเวียกหยังมันก็บ่ได้หยังแล้วก็ได้แต่ท่องคาถาเงินล้านนั่นแหล้วว่ะเออมันต้องทำอ่ะ
อ่ะ
โอ้
คนที่จะตื่นทำอ่ะต้องทำอย่างไรถึงจะตื่นทำคะ
ให้มีศีลห้าก็พอตื่นได้ทุกอย่างถ้ามีศีลห้าแล้วแต่ถ้าไม่มีศีลห้านั้นจะปลุกตื่นเท่าไหร่ก็ไม่มีวันได้ตื่นหรอก อ่าศีลห้ามีอะไรบ้างก็แค่นั้นน่ะเออแล้วสิ่งที่เขาแสดงไปเขาพูดไปเขาเขาแนะนำดีเขาไม่อยากให้พวกเราไปงมงายที่จะไปทางเสียเงินโดยบรรยายเหมือนหลวงพ่อบอกนั่นน่ะถ้าหมอดู ถ้าหลวงพ่อเป็นหมอดูนี่ มันมีจริงหรือยังไงหลวงพ่อดูดวงให้ฟรีบทพวกนั่งอยู่ตรงนี้ไม่เอาค่าใครสักบาทก็ได้แต่หลวงพ่อมองไม่เห็นอะไรหลวงพ่อเลยไม่กล้าดูดวงให้ใครสักคนนะ เออหนึ่งวันสองเวลาสามสถานที่สี่ตายแบบไหนห้าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้สักคนหรอกหนึ่งวันตายก็ไม่มีใครรู้สถานที่ก็ไม่รู้ตายแบบไหนก็ไม่รู้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้อีกอ่ะ วันเกิดรู้ได้เออ เออวันเกิดนี่คือเราตื่นมานี่เราเราเห็นแล้วว่าตื่นกี่โมงใช่ไหมแต่ตอนเราหลับเรารู้ไหมว่าเราหลับกี่โมง มีแต่ เออมีแต่ว่าหลับสามทุ่มสี่ทุ่มมันสามทุ่มจริงไหมเรามองเห็นนาฬิกาไหมล่ะเลยว่าอย่างนี้แต่ตื่นนี่เห็นแน่นอนเออแต่หลับนี่เราไม่เห็นนะว่าเราหลับเวลาไหนอ่ะมีแต่คิดกันเองเท่าเท่านั้นนะ หลวงพ่อพยายามดูตัวเองอยู่ตลอดนะว่าหลวงพ่อจะหลับเวลาไหนไม่รู้สักทีเพราะมันหลับไปเลยตื่นขึ้นมาเออตีสามตีสี่ยังรู้แต่เวลาหลับนี่ไม่รู้เลยว่าหลับเวลาไหน
พระอาจารย์พระอาจารย์เอาเงินที่ไหนสร้างวัดคะวัดพระอาจารย์แบบใหญ่โตมาก
เออ อันนี้ก็คนถามเยอะอยู่ เออ เงินมันก็ต้องอยู่กับศรัทธาญาติโยม ไม่หลวงพ่อไม่มีธุรกิจอะไรนะ เออแต่สิ่งที่หลวงพ่อทำไปแล้วเขาเห็น เออเขาก็เลยเอาไปให้หั่นละแต่ถ้าพวกเราบริจาคไปแล้วห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จอะไรยังไม่เสร็จ คงไม่มีใครเชื่อหลวงพ่อแน่นอนแต่สิ่งที่หลวงพ่อทำไปแล้วคนไปเห็นเขาก็ว่าเออหลวงพ่อสร้างกินทำจริงเออท่านไม่คงสะสมตังอะไรเออคนโน้นก็ไปให้คนนี้ก็เอาไปให้มันก็เลยสำเร็จมันสำเร็จอยู่ที่นั่นนะหลวงพ่อไม่มีวิชาอาคมอะไรนะที่จะไปเป่าให้วัดใหญ่ขนาดนั้นนะหลวงพ่อยังได้แจกซองกฐินผ้าป่ากับพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้อยู่นะ เออแต่หลวงพ่อเอาไปทำจริงแค่นั้นอ่ะ
เป็น เป็นเรียกว่าเป็นของเก่าของพระอาจารย์ใช่ไหมคะ
อ่า มัน
เมื่อเมื่อชาติที่แล้วปลูกไว้
มัน อันนี้มัน
<laughs> หลวงปู่ศิลาว่าอย่างนั้น
เข้าใจแต่อันนั้นมันไปพูดไม่ได้นะเออ เกิดหลวงพ่อไปทักท้วงนี่คนนี้เคยเป็นแฟนเก่าหลวงพ่อผัวก็เตะหลวงพ่อนะมันไปพูดไม่ได้นะเรื่องอดีตนะมันผิดผิดนั่นแหละ เออเกิดหลวงพ่อไปเห็นภรรยาของเขาเดินมาโอ้ทำไมถึงสวยแต่แต่ก่อนคุณเคยเป็น
อ๋อ เรื่องอดีตชาติ
เมียฉันแต่ชาติปางก่อนนะผัวเขาได้ยินเราทำยังไงล่ะวันเนี่ย
อ๋อ
เขาจะว่าดึงหลวงพ่อลงก็บอกทีเออนั่น นั่นแหละเพราะฉะนั้นหลวงพ่อถึงบอกว่าให้เราเอาปัจจุบันเอาปัจจุบันเป็นเกณฑ์เรื่องอดีตเรื่องอนาคตมันเราไม่สามารถไปสรุปได้สักอย่างหรอกแต่ปัจจุบันเราทำอะไรให้มันดีที่สุด เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
ช่วงธรรมะพาเพลิน คงต้องขอเก็บบางส่วนไว้ให้กับทุกท่านได้ติดตามกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาฟังมุมมองที่น่าสนใจจากคุณแม่ปรางรัตน์กันแล้วล่ะค่ะมามีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
มามีคะมามีเชื่อว่ากรรมลิขิตชีวิตจริงไหมคะ
กรรมลิขิตชีวิตจริงหรือไม่ โดยส่วนตัวนะคะ ปังรัตเชื่อว่ากรรมที่แปลว่าการกระทำเนี่ยมีส่วนในการลิขิตชีวิตเรา เพราะว่าเวลาเราเกิดมาใช่ไหมคะ จะเป็นคนรวย คนจน อยู่สุขสบายหรือลำบาก มันมาจากการกระทำของชาติที่แล้วอะค่ะ ส่งผลมายังชาตินี้ให้เราเกิดมาเป็นลูกใครหลานใคร อันนี้ค่ะเป็นการกระทำเมื่อชาติที่แล้ว และถ้าเกิดว่าเราเกิดมาสุขสบาย ก็เป็นเพราะว่าชาติที่แล้วเราให้ทานบารมีเยอะ เรา เรา เราบำเพ็ญทานบารมีมาก และชาติที่แล้วเรา ไม่ค่อยให้ทาน ชาตินี้เราก็เกิดมาอาจจะต้องลำบากนิดนึง เหนื่อยนิดนึงนะคะ ก็ถ้าเราเห็นใคร ร่ำรวยสวยหรืออะไรพวกนี้เราก็ไม่ต้องไปอิจฉาเขาเพราะว่ามันเป็นผลจากที่เขาอะทำไว้ตั้งแต่อดีตชาติคราวนี้ มันก็เหมือนกับสามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟันก็คือสามสิบน่ะเป็นเรื่องที่เราทำในอดีต คราวนี้ชาติปัจจุบันน่ะเราก็จะต้องกระทำก็ต้องทำกรรมนะคะทำการกระทำอ่ะให้ดีพูดแต่เรื่องดีๆคิดแต่เรื่องดีๆแล้วก็ทำแต่เรื่องดีๆนะคะ แล้วมันจะส่งผลถึงอนาคต มันจะส่งผลถึงอนาคตให้เราเนี่ยได้เจออะไรดีๆถ้าเราอยากสวยเราก็ต้องรักษาศีลนะคะอย่าไปฆ่าสัตว์อย่าไปลักขโมยอย่าไปพูด โกหกหรืออย่าไปดื่มสุราอย่าไปผิดศีลข้อสามอะไรพวกเนี้ยเราก็จะเป็นคนที่มีสติดีมี กายที่สวยงามอันนี้เป็นเพราะว่าการกระทำของเราในชาติปัจจุบันนะคะมันจะส่งผลให้เราใครที่ไม่สวยในเกิดมาไม่สวยแต่ว่าตั้งใจรักษาศีลวันข้างหน้าก็สวยได้เพราะว่าความสวยเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตามการกระทำด้วยนะคะแล้วก็พูดดีๆคนก็จะชอบเรา อะไรประมาณนี้ค่ะก็เชื่อนะคะเชื่อว่าการกระทำทั้งในอดีตและปัจจุบันน่ะมันสามารถลิขิตชีวิตเราเราอยากจะให้ชีวิตเราเป็นยังไง เราก็ทำเรื่องนั้นเราอยากรวยเราก็ต้องทำทานบารมีเยอะๆเราไม่มีตังค์ไม่จำเป็นต้องใช้ตังค์ก็ได้เราใช้แรงในการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะอันเนี้ยมันก็ส่งเสริมให้เราอะ มีมีโอกาสที่ดีคนเห็นเราบำเพ็ญทานก็จะให้โอกาสเรานู่นนู่นนี่นี่เราก็ เราก็สามารถเป็นคนรวยได้ เราอยากจะ มีอายุยืนเราก็จะต้องไม่ฆ่าสัตว์นะคะเราจะต้องมีเมตตาสูง เวลาเห็นใครเดือดร้อนเราก็ช่วยเหลืออะไรพวกนี้ค่ะ มันก็จะเป็นเรียกว่าอะไรได้รับอานิสงส์จะให้เรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีอายุยืนต่อไปใครที่ทำกรรมดีนะคะกรรมนั้นน่ะก็คือการกระทำนั้นน่ะมันก็จะลิขิตชีวิตของคนคนนั้นน่ะให้ดีเพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำแต่ความดีตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณหมามีมากๆเลยนะคะสำหรับคำตอบ คราวหน้าคุณแม่จะมีอะไรมาฝากกันอีก คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ หรือหากท่านใดมีข้อสงสัยอยากจะฝากถามคุณแม่ปรางรัตน์ก็สามารถส่งเข้ามาได้ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ พรุ่งนี้เช้ารายการของเรายังมีความอภิรมย์ทางปัญญามามอบให้กับทุกท่านกันต่อ รอรับชมกันนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เราสองคนจะต้องขอลา ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ